สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แม่ดาก็โอ้ยนี่ซื้อลูกเหม็นมานะคะไปตลาดซื้อลูกเหม็นมาเอามาใส่แป้งผักนะคะเขาบอกว่าไล่แมลงนะคะ ลูกเหม็นที่เขาใส่ห้องน้ำนั่นแหละ แล้วก็จะวางไว้เป็นก้อนๆนะคะ ไล่แมลงนะคะ ใส่ตรงไหนบ้าง ใส่ตรงนี้บ้าง มันจะไล่แมลงเขาบอก โอ้ลูกเหม็น เหม็นจริงค่ะ ทำยังไงนะ ลูกเหม็นเหม็นจริงนะนี่ เอามาใส่ไล่แมลงได้อย่างดีนะ ใส่ลูกเหม็นก่อน ใส่เยอะๆไม่ให้มันมาใกล้ ไม่ให้แมลงมันมาใกล้พวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ย แล้วยิ่งเราปลูกถั่วด้วยนะ เรายิ่งต้องใส่ ใส่ไปใน แปลงที่เราปลูกถั่วด้วยไล่แมลง ให้มันได้กลิ่น ให้มันให้ไม่ให้มันมานะคะ เหมือนที่เขาใช้หลอดไฟไล่แมลงนั่นแหละ พวกแมลงมันเยอะ โอ้ กลิ่น กลิ่นแรงมาก ฟุ้งกระจายไปทั่วทีปเลย เอาแบบนี้เลย ซื้อมาห่อหนึ่ง แล้วทีนี้เราก็จะ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยอะไรนะ เราก็จะใส่ ปุ๋ยขี้เถ้าถ่าน ปุ๋ยขี้เถ้าถ่านที่ ที่เราก่อไฟไล่แมลงนั่นแหละค่ะ ก่อไฟไล่แมลง อ้าวถุงมือก็ อ้าว หลบนะหลบนะ คือเราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองกินเอง คือเราไล่มันเอง ไล่มันไปด้วย ขี้เถ้าถ่าน คือเราเขาเรียกว่ารีไซเคิล ไม้ผุพัง ได้ประโยชน์หลายอย่างนะคะพี่ ไม้ผุพังเราไม่ได้ทิ้งไว้ให้มันรกนะคะ เราก็มาก่อไฟให้วัว ก่อไล่ไล่แมลงให้วัวนะคะ แล้วก็เราก็เอาขี้เถ้าถ่านนี่มาใส่ผักด้วยนะคะนี่ ผักก็จะงาม เห็นไหมผักเริ่มงามแล้ว ยิ่งใส่เยอะยิ่งงามเยอะนะอีกทีนะ ว้า เต็มเสื้อผ้าหมดเลย เดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน อันนี้ก็จะได้กินก็จะได้เก็บกินแล้วนี่ ว้าวหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ทุกวันนะ ได้เท่าไหร่เราก็เอามาใส่ เดี๋ยวเปิดน้ำรดก่อนนะ โว้ยสระผมมาใหม่เลยสิ สระผมมาใหม่มาโดนขี้เถ้า เต็มหมดเลย ไปค้นหาเสื้อผ้าสีดำมันไม่ค่อยมี ก็เลยใส่เสื้อกันหนาวนี่แหละร้อนก็อดทนเอา ยังไม่ได้ไปตลาดเลย โอ้ย ขี้เถ้าถ่านเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวรดน้ำก่อนนะคะ น้ำผมก็เลยแวะรดน้ำผักก่อนนิดนึง ยาก็ขึ้นแล้ว พยายามใส่ ใส่ปุ๋ยขี้เถ้าถ่านให้เยอะๆมันจะได้ไล่แมลงไปด้วย นี่กลิ่น กลิ่นขี้เถ้าถ่านพวกแมลงมันก็ไปแล้ว ตรงนั้นผักมันไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวเราต้องเอามาใส่ใหม่ แกล้งหมาน้อย งานเป็นไงเปียกน้ำไหม ผักชีก็เริ่มออกแล้วผักชีลาว เต็มหน้าเต็มตาหมด อย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ เล่นด้วยกัน เสร็จแล้วค่ะ แถวนี้ข้าวสุกกำลังพอเกี่ยวนะคะ เอฟ ซี สุกเหลืองกำลังพอเกี่ยวเลยทีเดียว เฮ้ย ดอกอะไรหล่นเต็มไปหมดเลย โอ้โห ดอก ดอกอะไรนะนี่ ค่อยก็ว่าอยู่ว่าอะไรหล่นเต็มพื้นดิน ดอกตองเสี้ยว ว้าว ทุเรียนพี่ยูโรต่อยอดขึ้นมาสูงแล้วนี่ สูงแล้วแต่มันมีร่มมะละกอช่วยบังอยู่เนาะ ก็จะเอาสายยางต่อน้ำมานะคะ ดูเหมือนแห้งนะ แห้งข้าวก็เหลือง ดินก็แห้งนะคะ แต่กล้วยก็กำลังงามเนาะ ต้นนี้นะ เอ้า เจ้าแมว ต้นนี้ก็มัน อยู่ห่างต้นมะละกอกำลังต่อยอดเหมือนกันค่ะ แต่ขาดน้ำเนาะ ว้าว กล้วยงามแล้ว มาดูข้าว เหลืองพอเกี่ยวหรือยัง โอ้ น้ำแห้งหมดแล้วตัวนี้ น้ำแห้งหมดแล้ว มีเจ้าปูไหมนอน เอ้า มีปลา โอ้ มีปลาด้วย นั่นไง ไหนมีปลาไหม โอ้ น้ำขอนแล้ว น้ำขอนแล้วพี่น้อง ไม่เห็นปลาเลยนะ แต่แปลงนี้มีปิงนะ แปลงนี้นะ โน่นปลาอยู่พุ่น พุ่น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  ปลาขอนอยู่พุ่น